สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็มาพอกันกับน้องมดนะคะ ในช่องมด Channel นะคะช่างเตาน้ำโชคและกับมดมัด Channel นะคะเมื่อนี้นะคะน้องมดจะพาท่านผู้ชมโทรหาพี่บิวนะคะ เพราะว่าหลายคนถามมาว่า เปิดเปิดประตูเลยก็ได้ ถามมาว่านะคะท่านผู้ชม พี่บิวเน้นตัวใดนะคะท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยวมดจะพาท่านผู้ชมนะคะ โทรหาน้ำกันลูกเขามาเคาะประตูนะคะท่านผู้ชมเนาะเอาเดี๋ยวน้องมดนะคะ จะพาท่านผู้ชมโทรหาพี่บิวน้ำกันนะคะส่วนสำหรับผู้ใดที่สนใจครีมนะคะครีมชุดละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ มีทั้งแบบโอนแล้วก็เก็บเงินปลายทางนะคะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอโปรโมชั่นวันเกิดของแอดมินนะคะ แต่ว่าแคลเซียมนะคะบำรุงกระดูกนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ฟันนะคะ หมดนะ คือแบบสมควรทานนะคะท่านผู้ชมเพราะว่ามันเป็นคนที่แบบฟันผุนะคะท่านผู้ชมนะคะแล้วก็กระดูกเปราะนะคะท่านผู้ชมนะคะ ค่ะ อันนี้กระปุกละห้าร้อยห้าสิบนะคะโรคกระดูกพรุนนะคะโรคเกาต์นะคะ ปวดหลังปวดแขนปวดขานะคะท่านผู้ชมนะคะ ปวดข้อกระดูกทับเส้นนะคะท่านผู้ชมสามารถทานได้เด้อนะคะ กระปุกหนึงนะคะทานได้ครึ่งเดือน แต่ว่าน้องมดแนะนำว่าให้ทานเป็นเดือนนะคะท่านผู้ชม เพื่อผลลัพธ์ที่ดีนะคะท่านผู้ชมเนาะ บ่เจ็บบ่ปวดแต่ว่าก็กินได้นะคะท่านผู้ชมเพราะว่าตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะท่านผู้ชมเนาะเอาค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวน้องมดนะคะ จะพาท่านผู้ชมโทรหาพี่บิวน้ำกันกันเลยนะคะท่านผู้ชมที่เขาก็มากวนแล้วเนาะเอาเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาไปฟังน้ำกันเลยค่ะ
มาแน่แหละ
ใช่เหรอ
ไม่สุดเจ็ด มาแน่แหละ
ทำไมถึงว่าศูนย์เจ็ดมาแน่
เพราะว่าพี่ส่งเลขดับให้น้องดูเห็นไหมล่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวขอมาดูก่อน เพิ่งหายจากอาการเฮิร์ส เห็นอยู่แต่พี่บิวก็ส่งมาในไอ้นั่นพี่ใน Facebook พี่บิวก็ส่ง เลขดับ อันนี้ดับสองตัวล่าง อ๋อ ก็เลยจะมาศูนย์เจ็ดใช่ไหมพี่บิว หรือยังไง
ข้างบนมาแน่พี่พี่พี่ว่าบนน่าจะมานะน่าจะเป็นศูนย์เจ็ดแน่ศูนย์เจ็ดกับห้าเจ็ด
อ๋อ ไม่ศูนย์เจ็ดก็ห้าเจ็ด ใช่ มดก็คิดอยู่
แต่ข้างล่างข้างล่างพี่เก่งมาเลย เก่งมาเลยสี่เจ็ดกับห้าเจ็ด เหมือนกัน
เก่ง เก่งไว้เลยข้างล่างสี่เจ็ดกับห้าเจ็ดเดี๋ยวมดเขียนก่อน มดชอบลืม
ถ้าว่าเจ็ดถ้าว่าเจ็ดห้ามันดับไง
เก่งข้างล่างสี่เจ็ดกับห้าเจ็ด ข้างบนศูนย์เจ็ดใช่ไหม
ไม่รู้แต่วางนี่แหละน่าจะเป็นมานี่แหละเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดูนะ
ศูนย์เจ็ดกับห้าเจ็ด มาวิเคราะห์ตัวเลขกัน อีกแล้ว
นะ ข้างล่างหกเจ็ดไม่มีแน่นอน
หกเจ็ดไม่มา
ไม่มานี่เดี๋ยวพี่ฟันธงเลยไม่มาไงพี่ฟันดับเลย ล่างไม่มีเจ็ดห้าแต่ห้าเจ็ดมาได้
ล่างไม่มีเจ็ดห้า อ๋อ คือให้ซื้อแต่ห้าเจ็ดใช่ปะ เจ็ดห้าไม่ต้องซื้อ
ได้
เพราะว่ามันติดตัวดับ แต่
ได้
แต่ว่าเลขดับมันก็เป็นแค่แนวทาง แต่ว่ามันก็มาได้ใช่ไหมพี่บิว กันทุนไว้อะไรแบบเนี้ยได้เนาะ
ได้กันได้
ค่ะ
แต่เนี่ยเดี๋ยวพี่ดูนะ หนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด สองห้า แยกแยกจะเล่นสองสี่สี่สองเลยนะสี่สองก็ดับอีกสองสี่ก็ดับ
สิบหนึ่งสิบหกก็ดับ หกหนึ่ง หกหนึ่ง
หกหนึ่งก็ดับ
หกหนึ่งดับล่าง อาจจะมาบนก็ได้ <laughs> แต่ว่าชอบเจ็ดนะ พี่บิวตอนนี้เนี่ยคือแบบ คือแบบชอบชอบเจ็ด ชอบเจ็ดมากงวดเนี้ย คิดว่ามีเจ็ด เลยว่าจะวิ่งเจ็ดไว้อยู่
อาจจะเป็นคู่กันก็ได้อาจจะมาคู่เจ็ดห้าเจ็ดบนก็ได้หรือว่าจะเป็นสี่เจ็ดบนก็ได้หรือว่ามาล่างมาบนล่างก็ได้ไม่แน่
พี่บิวเห็นไหมมันแบบเวลาเลขมันมาห้าสามห้าสามล่างห้าศูนย์บนน่ะ ถ้าคือแบบ มันมันมันจะเป็นแบบเนี้ยทุกงวดเลยอ่ะ ถ้าเจ็ดมาบนเจ็ดก็ต้องมาล่างอ่ะ หนูคิดว่านะ
ประมาณนั้นแหละ
ใช่ ถ้าศูนย์มาบนศูนย์ก็ต้องมาล่างอีก ก็คือแบบแนวทางมันแบบ สถิตถ้าดูจากเปรียบเทียบจากสถิติอ่ะ ก็คือมันจะมาแบบนี้ตลอดเลยพี่บิว
ถ้า ที่ยังไม่ออกสองสี่ไปแล้ว
ค่ะ
ถ้าก็ติดห้าห้าล่างห้าก็ต้องมีห้าอีก
ใช่ค่ะ ถ้าข้างล่างมาห้าก็จะต้องเป็นห้า ห้าอะไรล่ะทีนี้อ่ะ
ระหว่างห้าสองห้าเจ็ดแต่ห้าสองพี่มันไม่มีไงในสูตรพี่เห็นป่ะ
ค่ะ
อืมแต่ที่มันจะเลยมันจะเหลือแค่ห้าเจ็ดไงระหว่างห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์
อืม ใช่ใช่ห้าหนึ่งไงพี่บิวห้าหนึ่งก็มีกระแส
กระแสไม่รู้แต่พี่ซื้อใส่พี่เอาใส่วงในมาพี่ซื้อไว้พี่สั่งแล้วเนี่ยพี่สั่งไว้เมื่อที่แล้วบอกให้มาแต่พี่ไม่ได้ซื้อ สี่ศูนย์ห้า
ค่ะ สี่ศูนย์ห้าโอ้เสียดาย ถ้าพี่บิวบอกมดนะมดซื้อนะ เพราะว่ามดเกิดห้าสี่ศูนย์ไง มดจะได้โตด <laughs> พี่บิว
แล้วนี่พี่ซื้อเมื่อกี้เนี่ยเพิ่งอย่างนี้โอ้ดังไปเมื่อกี้เนี่ย ใส่วงใน
พี่บิว แล้วได้มายังอ่ะวงในอ่ะ
ยังยังยังเดี๋ยวรอเขาส่งมาให้
อ๋อพี่บิวพี่บิวจำได้ไหมที่แบบเมื่อวานที่มดเล่าให้พี่บิวฟังอ่ะว่าทิวเขาพูดคนเดียวอ่ะ
อ่า
เออไอ้แม่ก็ขับรถอยู่ใช่ไหมปกติอ่ะคือแบบแค่ไปเซเว่นกันไง หนูก็ขับรถอยู่แล้วแกก็ซื้อซื้อของเล่นให้แกแกก็ไปเล่นของเล่นอยู่ข้างหลังใช่ไหมแล้วแกก็พูดว่าเก้าเจ็ดห้า เก้าเจ็ดห้า เก้าห้าเจ็ดเก้าเจ็ดห้าอย่างเงี้ย แล้วแบบ มดก็เลยหันไปถามน้องสาวมดว่ามัดได้ยินไหมน้องสาวมดก็เลยบอกว่าได้ยิน ก็เลยให้ถามกันว่าหลานนะพูดว่าอะไร นับเลขหรือเปล่าเราเราก็แบบ แต่พี่ปิวเข้าใจว่าคือแบบน้องถ้าน้องนับเลขอ่ะจะไม่ไม่ เด็กจะไม่นับในลักษณะนี้นะถ้าแบบแกนับแกต้องนับหนึ่งสองสามไปอย่างเงี้ยสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอย่างเงี้ย ถ้านับเลขนะแต่ว่าไอ้นี่แกบอกเก้าเจ็ดห้าแล้วสักพักหนึ่งแกก็บอกพูดอีกเก้าสี่ห้าหนูก็เลยงง เก้าสี่ห้าหรือว่าเก้าเจ็ดห้าวะแต่ว่ามัด
มันตัวเดียวกัน
มัดมัดบอก
รถสี่กัน
มัดบอกว่า อะไรนะ มึงก็ซื้อไปหมดนั่นแหละเผื่อลูกมึงให้อะ <laughs> เพราะว่าให้ ให้ให้มาทีไรอะแม่ไม่ค่อยซื้อไง แต่ว่าไม่ได้ถามนะพี่บิวน้องเขาพูดเอาเองพูดเองเก้าสี่ห้าเก้าเจ็ดห้า
ตอนที่มดพิมพ์มานะพี่ยังไม่ได้ดูของมดนะพี่ส่งเลขไปให้มดแล้วพี่มีเห็นว่าน้อง น้องมดว่าลูกให้เก้าห้าเจ็ดเก้าเจ็ดห้าแล้วพี่ก็เป็นตัวรองพี่เห็นปะ
ค่ะ
พี่ก็เลยลังเลว่า
ก็
มันจะออกตัวนี้หรือว่ามันจะออกศูนย์เจ็ดหรือมันจะออกห้าเจ็ดเพราะว่ามันก็ติดมันติดทั้งคู่ไง
ค่ะก็คือเราฟันเม็ดเดียวไปเลยนะพี่บิวเก้าห้าเจ็ดเม็ดเดียว สำหรับมดนะ
แต่พี่แทงไม่แน่ แต่พี่พี่พี่แทงพี่ก็แทงศูนย์เจ็ดติดไปด้วยเพราะว่าไอ้แทงที่ฝันเก้าศูนย์เจ็ดไว้กับเก้าห้าเอ้ยเก้าห้าเจ็ดไง
นี่แหละสองคู่นี่แหละพี่บิวตัวเก่งอ่ะ มีเก้าศูนย์ ของมดนะมดเก่งสามคู่นะมดเก่งเก้าศูนย์สี่เก้าศูนย์เจ็ดแล้วก็เก้าห้าเจ็ดนะของพี่บิวเก่งตัวไหนอ่ะ
ของพี่จะเก่งเก้าศูนย์เจ็ดเก้าห้าเจ็ดแล้วก็ สามห้าสองเอ้ยก็แล้วก็สามแล้วก็ ถ้าลองพี่ไม่เอาสามห้าสองพี่จะเป็นเก้าสามสองแล้วเก้าห้าสองละ ก็จะพี่ชอบส่วนตัวพี่ชอบเก้าศูนย์เจ็ดอยู่แล้ว ตัวรองมาก็คือเก้าห้าเจ็ด
ค่ะ
แต่ถามว่าข้างล่างพี่ก็ฝันนี่พี่ฝันแน่ๆเลยสี่เจ็ดกับห้าเจ็ดไม่รู้เลยแต่จะจะรับจะอั้นหรือไม่รับจะอั้นหรือไม่อั้นไม่รู้แต่แต่แน่ตัวสองแสนแน่นอน
มันอั้นนะสี่เจ็ด
ก็ไม่รู้เลยมันจะอั้นมันอั้นยังไงก็เถงมาตัวสองแสนเหลือครึ่งนึงก็เอาบอกเลย
เขาไม่รับเลยอะดิ ประเด็นที่บ้านมดนะเขาไม่รับเลย มดก็ไม่รู้นะว่าม้ามืดมาจากไหนมาจากพี่บิวนี่แหละม้ามืดเนี่ย ของเจ้ามือไม่รับเลยมาก็ตามนี้เลยใช่ไหม เก้าศูนย์เจ็ดเก้าห้าเจ็ดสามห้าสองเก้าห้าสองล่างสี่เจ็ดกับห้าเจ็ด
ใช่แต่พี่รอดู
มันก็ตัดสินใจไม่ได้นะระหว่างสี่เจ็ดนะแต่ว่ามดพอแล้วมันไม่ซื้อแล้วมันไม่ซื้อหวยแล้ว
ใช่ พี่ก็แทงแค่นี้เนี่ยก็พี่ก็แทงแค่นี้จริงๆส่งแค่นี้ส่งให้เจ้าแค่นี้
พอแล้ว
แต่พี่
พี่บิวถ้า
จะรอไปด้วย จะรอวงในอีตู
ถ้าดวงจะถูก ถ้าดวงจะถูกยังไงมันก็ถูก ไม่ต้องไปซื้อเยอะหรอกซื้อตัวเดียวเขาซื้อลอตเตอรี่ใบเดียวเขายังถูกรางวัลที่หนึ่งเลยเอาจริงๆอ่ะบ้านมดน่ะที่ วันที่งานมั่นพี่สาวมดน่ะเขามาแห่พระกันเพราะว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง ใบเดียว แต่ว่าเขาอยู่กรุงเทพไงแล้วเขาก็เลยมาแห่พระที่บ้าน อัญเชิญพระมาเขา
ดวงเขา เขาสร้างบุญเนี่ยแล้วแต่ดวงคนรอบใครถึง
ใช่
เวลาถึงเวลารอบใครก็คือรอบคนนั้นแหละ
ค่ะสักวันก็คงจะเป็นของมดแหละ
พี่ไม่เคยหวังพี่ไม่ได้เออที่พี่ซื้อลอตเตอรี่เราตอนนั้นที่พี่ซื้อนะพี่ไม่เคยหวังจะถูกรางวัลที่หนึ่งเลยนะซื้อเล่นซื้อติดๆเลยนั้นแหละไม่ได้เออแต่ว่า
มด ไม่อะพี่บิวมดไม่เคยหวังถูกรางวัลที่หนึ่งมดหวังถูกรางวัลที่สอง <laughs> เพราะว่าคิดว่า มันคงจะไม่ถึงหรอกรางวัลที่หนึ่งอะดวงมดอะแค่รางวัลที่สองก็ให้ชื่นใจก็ยังดีอะไรประมาณเนี้ย
มันเราพี่ซื้อนะ ซื้อซื้อทุกงวดแหละแม่บนทุกงวดแหละบนซื้อทุกงวดเลยลอตเตอรี่ไม่เห็นถูกเลยบอกแม่และดวงมันอาจจะมาเมื่อไหร่ก็ได้ไม่รู้หรอก
ค่ะใช่ใช่
นี่ก็ลดพี่ก็ลดลดพี่ก็ลดน้อยลงเลยนะลอตเตอรี่เนี่ยพี่คิดจะจะเริ่มน้อยลงน้อยลงให้มันเหลือสักร้อยใบพอละ
ค่ะ ค่ะพี่บิวใช่ใช่เอาไว้ซื้อแค่ลุ้นงวดนี้มดซื้อกี่ใบเอง ยี่สิบใบได้มั้ง ลดแล้วนะน้อยแล้วนะเนี่ยทุกงวดแบบเจ็ดสิบแปดสิบใบไม่เคยเล่าให้ เอฟ ซี ฟัง คือแบบ
ถือว่าแปดสิบครับซื้อใบแปดสิบมันก็ดีถ้าซื้อใบละร้อยมันก็มันก็หนักเราหน่อยนึงนั่นเอง
อืม
อันนี้เคยโดนใบห้าร้อยดีดูคนหนึ่งมั้ง
ใช่ค่ะมดซื้อนี่ไงมดซื้อเลขลอตเตอรี่ไอ้นี่ไว้เฉยๆซื้อเจ็ดสองเจ็ดไงพี่บิวสองสองศูนย์แล้วก็หกศูนย์หนึ่งซื้อแค่เนี้ยลอตเตอรี่แล้วก็มีอะไรอ่ะ แล้วก็มีสองเจ็ดไงพี่บิวคือไปจับลอตเตอรี่อยู่ดีๆลอตเตอรี่ติดหลุดติดมือมาเลยนะเราเราเห็นแหละว่ามันมีแต่ว่าเราไม่ได้คิดว่ามันจะหลุดออกมาง่ายๆอ่ะ แล้วก็ซื้อกล่องสุ่มไว้สิบใบ เป็นไง
อ๋อ
ลุ้นด้วยมีลุ้นมีลุ้น <laughs> เป็นคนชอบลุ้น มันจะได้บรรยากาศแบบหวยออกมาแบบตื่นเต้นเนี่ยพี่วิวเชื่อไหมแบบงวดที่ออกสองเก้าตอนที่เราอ่าคุยกันคลิปแรกใช่ป่ะ ตอนแรกๆอ่ะ
อ๋อ
ใช่แล้วแบบสองเก้าฮะฮะฉันถูกฉันถูกแต่ว่าฉันถูกจากลอตเตอรี่ใช่ มันฮามากเลยนะที่แบบ มันได้ตัวเน้นๆมาพี่บิวเข้าใจป่ะแทนที่จะได้เยอะกว่านั้นน่ะ แล้วแบบ ซื้อชุดเดียวแปดไปเราก็ไม่แตะอีกเลยอะ <laughs> เสียดายมากหวังว่าจะเจอแบบนี้งวดนี้นะแบบปังๆแบบปังเดียวอ่ะพี่บิว เอาสายหลุดไปแล้วท่านผู้ชมสงสัยพี่บิวจะสายเข้านะคะ ค่ะเดี๋ยวน้องมดจะขึ้นตัวเลขไว้ให้ท่านผู้ชมดูนะคะท่านผู้ชมนั่งบอกผู้เดียวตัวนี้นะคะบัดได้แท้ <laughs> ว่าเป็นอย่างนะคะท่านผู้ชม สงสัยสายจะรุดไปอาจจะมีคนโทรเข้านะคะท่านผู้ชมเนาะเอาค่ะมาสรุปตัวเลขให้ค่ะของพี่บิวนะคะฟันเก้าศูนย์เจ็ดเม็ดเดียวนะคะตัวรองเก้าห้าเจ็ดค่ะ แล้วก็สามห้าสอง เก้าห้าสองนะคะส่วนข้างล่างเป็นสี่เจ็ดกับห้าเจ็ดนะคะค่ะส่วนของน้องมดนะคะก็จะมีเก้าห้าเจ็ด เก้าศูนย์สี่ เก้าศูนย์เจ็ดแล้วก็เอาคือเขียนเก้าห้าเจ็ดหลายเทื่อเถอะท่านผู้ชมว่าเป็นมันจะออกเก้าห้าเจ็ดอีหลีบ่นะคะท่านผู้ชมเนาะ เอาค่ะท่านผู้ชมเนาะอันเดี๋ยวมดขึ้นตัวเลขไปให้ท่านผู้ชมหน้าจอนะคะผู้ใดมักก็ตามนะคะท่านผู้ชมผู้ใดบ่มักก็ผ่านได้นะคะท่านผู้ชมเนาะบ่ไปตัดให้ท่านผู้ชมเด้อให้ท่านผู้ชมไปตัดเอานะคะผู้ใดมักตัวใดก็ ไปตัดเอานะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะแต่ว่าเม็ดเดียวในใจหมดกะยังเป็นเจ็ดสองเจ็ดบ่เขียนให้พร้อมเด้ เน้น เน้นเจ็ดสองเจ็ด นะคะสองตัวเล่นสองเจ็ดนะคะตัวละสองแสนนะคะมีตัวนี้ตัวเดียวนะคะที่น้องมดอัดหนักนะคะท่านผู้ชมนะคะ ค่ะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะน้องมดขอตัวลาท่านผู้ชมไปแล้วที่เขามาแล้วนะคะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ